แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน ใจฉัน ก็สั่น เหมือนคนเป็นไข้ ถ้าในความจริง สองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ อ่อนไหว เพ้อใจให้เธอเกินกัน ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน จากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน เพียงก้าวห่างกันวันไหว ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน ครับไม่ว่าเรื่องราวนะครับเรื่องของของความรักเนี่ย เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันนะครับถ้าเคยผูกพันกัน นะฮะ เป็นคู่สามีภรรยากันเนี่ย จะขาดกันไม่ได้เลย คือโกรธโกรธได้แต่อย่านาน นะฮะ หัวใจมันทรมาน มันเหมือนจะขาดร้อน กำลังใจ ชีวิตของการเป็นมนุษย์ในคนธรรมดา หรือเป็นคนธรรมดาเนี่ย นะ คุณหมอใจชัยโยจะบอกว่า นะฮะ ตั้งใจ อยู่ รู้คุณธรรม รู้จริยธรรม รู้ตัวเรารู้ตัวเขา เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน นะ ชีวิต ก็มีเท่านี้แหละ เป็นเรื่องธรรมะ จัดสรรธรรมะปฏิบัติในโลกใบนี้ อยู่กับธรรมชาติให้ได้ นะ อยู่กับธรรมชาติให้ดี มีวิธี นะอีกเยอะแยะที่เราจะสามารถพึ่งตัวเองได้ นะ โลกใบนี้ถ้าเราสามารถพึ่งตัวเองได้ อัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ย เราก็ สามารถ อยู่ได้ทุกที่ ทั่วโลกใบนี้ นะ เพราะว่า ด้วย การเป็นคนการเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับ ถ้าเราได้ฝึกฝน นะ ทุกคน ก็จะเป็นคนที่เก่งและเชี่ยวชาญ นะอยู่ แบบ มีความสุขอยู่แบบไม่ทุกข์ อยู่แบบเก่งๆ ก็ นะฮะ ให้ทุกคนในในใน ใน เอฟ ซี ของ ที่โอมทั้งหมดเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะให้เป็นลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยให้ได้ นะ คุณหมอชัยโยก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัย นะ ด้วยที่ท่าน นะสู้ต่อสู้ชีวิต มา ก็ขอบคุณมากขอบคุณไปถึงอาจารย์เฉลิมชัยที่ให้คำแนะ แนวทาง นะ ชีวิตตั้งแต่ต้นที่ได้เจอกัน ขอบคุณมากครับ